ขอความสุขสวัสดี จงปรากฏบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟัง สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศ จากวัดป่าบ้านสร้างคุย อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร อยู่ในขณะนี้ ญาติโยมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการนี้ คือรายการจิตตภาวนาก่อนนอน สามารถที่จะติดตามรับฟังได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลาประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปนะ รายการนี้เป็นรายการที่มุ่งส่งเสริมการศึกษา การปฏิบัติ จิตตภาวนา ให้กับท่านสาธุชน ผู้สนใจเรื่องนี้โดยเฉพาะ ดังนั้นท่านผู้ที่มีความประสงค์ ที่จะรับฟังธรรมะประเภทนี้ ก็มาติดตามรับฟังกันได้ ในช่วงเวลานี้นะ หลวงพ่อก็จะได้ ทำหน้าที่ นำสื่อธรรมะดับทุกข์ สู่จิตใจของเราท่านทั้งหลาย เพื่อที่จะได้ นำไปพิจารณาให้เกิดประโยชน์ กับชีวิต ที่ยังไม่ตายนี้ ให้ได้มากที่สุด ชีวิตต้องตาย อืมชีวิตต้องตาย ตอนยังไม่ตายเนี่ย จะอยู่กันยังไง นั่งสมาธิฟังธรรม ให้สลดสังเวชหัวใจ ยังไงก็ตาย ตอนยังไม่ตายจะอยู่อย่างไร จึงจะไม่มีปัญหา ไม่มีเรื่องของการเบียดเบียน ทั้งเบียดเบียนตนเบียดเบียนท่าน ไม่เบียดเบียนตัวเราเอง ไม่เบียดเบียนใคร ใครใคร ก็ไม่เบียดเบียนเรา เราก็ไม่เบียดเบียนใคร แม้ตัวเราแต่ละคนก็ไม่เบียดเบียนเรา จะทำยังไง เริ่มต้นด้วยการศึกษานะ จะทำยังไงนั้น ต้องรู้ต้องเข้าใจ จะรู้จะเข้าใจได้ ก็เนื่องด้วยการศึกษา มีการสดับรับฟัง ธรรมะจิตตภาวนา และก็น้อมพิจารณาเป็นต้น ฟังไปพิจารณาไป อย่างมีสติ ให้เห็นของจริง ข้อมูลที่นำมาปรารภนั้น ก็เป็นข้อมูลที่เป็นจริง เมื่อเราได้น้อมพิจารณาข้อมูลเหล่านี้ จิตใจจะสัมผัสกับความเป็นจริง แล้วสิ่งที่ไม่จริง ก็จะหมดอิทธิพลไปตามลำดับ สิ่งที่ไม่จริงคือความเข้าใจผิดนั่นแหละ ความเข้าใจว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขา เป็นนั่นเป็นนี่ทั้งหลายแหล่เนี่ย มันจะเสื่อม อำนาจ เมื่อความจริงปรากฏขึ้นกับจิต ฤทธิ์ของ ความไม่จริง ก็เสื่อมถอยไป จิตที่เคยหนัก มันก็เบาขึ้น จนโล่งไปหมด หากความจริงนั้นปรากฏชัดในจิตใจเต็มที่ จิตก็โล่งหมด ในวิถีชีวิตประจำวันที่พวกเราดำเนินกันอยู่ มองยังไงยังไงก็เป็นธรรม เราฟังไปพิจารณาไปจะเห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นธรรม จะเป็นอื่นไปไม่ได้ เหตุการณ์ในแต่ละขณะ พูดแล้วเห็นภาพ เหตุการณ์แต่ละขณะ จะสมมุติเป็นอะไรก็ตาม สมมุติเป็นดีเป็นชั่ว เป็นบาปเป็นบุญ จะเป็นเหตุการณ์ชนิดใดก็ตาม เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นธรรมตลอด หลอกผู้มีสติมีปัญญา กำลังใคร่ครวญพิจารณาอยู่นั้นมิได้ แต่สามารถหลอกคนหลงได้ ในวิถีชีวิตประจำวัน ของเราในทุกวัน ไม่เคยมีอะไรที่ไม่เป็นธรรม หากจิตนี้ ได้รับการศึกษา อย่างถูกต้อง อดีตทั้งหมด ที่ผ่านมาล้วนเป็นธรรมทั้งสิ้น แต่กิเลสมันไม่ยอมให้เป็นธรรม นั่นคือปัญหา อนาคตที่เราทั้งหลายมุ่งหวังกันนักกันหนา แท้ที่จริงแล้วก็เป็นธรรมทั้งสิ้น และอดีตอนาคตนั่นจะรู้ได้ ก็รู้ได้ในขณะปัจจุบันที่เรากำลังระลึกถึง ความระลึกถึงไม่ได้เกิดในขณะอื่น หากแต่เกิดในขณะปัจจุบันเท่านั้น เช่นเรานึกถึงอดีตตอนเนี้ย นึกในคำว่านึกถึงอดีต นึกปั๊บก็เป็นปัจจุบันทันที เพียงแต่เรื่องที่นึกสมมุติให้เป็นอดีตเท่านั้น สมมุตินะ แต่ขณะที่กำลังระลึกนึกอยู่นี้ เป็นปัจจุบันธรรม เป็นธรรมล้วนๆแต่เราก็หลงเข้าใจว่านี่คืออดีต อดีตเป็นเพียงสมมุติ ทุกครั้งที่เรานึกถึงอดีตเนี่ยนั่นคือปัจจุบัน แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นธรรม เป็นปรากฏการณ์ที่มีอยู่ตามเหตุตามปัจจัย หรือเป็นธรรมชาติเท่านั้น อดีตก็เคยเกิดขึ้นเหมือนปัจจุบัน ไม่ต่างกัน ปัจจุบันเป็นธรรมอย่างไรอดีตก็เป็นธรรมอย่างนั้น เมื่อเข้าใจว่าอดีตและปัจจุบัน เป็นธรรมชาติธรรมดาที่ ปรากฏเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยอย่างไร ก็ไม่ต้องสงสัยถึงเรื่องอนาคต เพราะอนาคต ที่เรากำลังคิดถึงอยู่ก็เป็นเพียงความคิด เหมือนกับที่เรากำลังคิดถึงเรื่องอดีต และเมื่ออนาคตมาถึงแล้ว ก็เป็นปัจจุบันไปเสีย ไม่มีใครเคยเห็นอนาคต อนาคตจึงมีได้ เกิดขึ้นได้ในโลกจินตนาการคือความคิดเท่านั้น เพราะเมื่ออนาคตมาถึง ก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้น ในปัจจุบัน อดีตอนาคตปัจจุบัน ย่อมทำให้คนที่ขาดปัญญาเนี่ย เข้าไปคลำเล่นเป็นตัวตน เหมือนกับว่าเรื่องราวต่างๆ ในอดีตอนาคต หรือปัจจุบันนี้ มีเราอยู่ในนั้น เรามีในอดีต ในอนาคตในปัจจุบัน นี่เรียกว่าคนหลง ขาดเขลาเบาปัญญาจะมีความรู้สึกอย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้เกิดอารมณ์ขึ้นมา อารมณ์รัก อารมณ์ชัง เป็นต้น ก็เกิดขึ้นจากความคิดปรุงแต่ง เป็นตัวเป็นตนนั่นเอง ที่หลวงพ่อพูดมานี้ใครจับประเด็นได้ เข้าใจ ว่าสิ่งที่กำลังปรารภอยู่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงความโง่ของเราเอง ใช่ไหม ที่กำลังปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวของสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แล้วท่องเที่ยวอยู่ใน ความเป็นอดีต อนาคตปัจจุบัน ซึ่งเป็นเรื่องสมมุติหรือจินตนาการ ที่กำลังหลอกหลอนให้เมาอยู่ในปัจจุบัน แล้วดับไป หลอกอีกแล้วดับอีก หลอกอีกแล้วดับอีก เกิดเกิดดับดับอยู่เช่นนี้ รสชาติของมัน มีอิทธิพลต่อคนที่หลงเป็นอย่างมาก หลวงพ่อ อยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บรสชาติ ของสิ่งเหล่านี้มาพิจารณา ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆ คนไหนที่เข้าใจแล้วเนี่ยไม่ยากเลย เข้าส้วมก็เป็นธรรม อยู่กับหมากับแมวก็เป็นธรรม เรื่องดีเรื่องร้ายกลายเป็นธรรมไปหมด ไม่ได้เป็นไปตามปากคนพูดหรือใจคนคิด ตามเหตุการณ์ที่ตนเองกำลังรับสัมผัส เพราะว่าสัตว์โลก มักจะวินิจฉัยอะไรไปตามความรู้สึก ความรู้สึก ก็เกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง ในทางจิต มีอวิชชาความไม่รู้เป็นเหตุ จึงเกิดการคิดพิจารณา คิด จินตนาการ ปรุงแต่งไป แล้วก็เกิดอารมณ์ ขึ้นมาให้ได้เสพรสชาติของอารมณ์นั่น ผู้ปฏิบัติธรรมที่เกิดสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ย มันได้ทุกสถานการณ์ ได้ทุกสถานการณ์ ไม่เคยมีอะไรเป็นของของเรา ถ้อยคำคำนี้ เป็นคำที่น่าเคารพ ไม่เคยมีอะไรเป็นของของเรา สักสิ่งสักอย่างสักอย่าง และก็จะไม่เคยมีอะไร จะไม่มีอะไรเป็นของของเราได้สักสิ่งสักอย่าง ต่อไป เพราะแม้แต่ความเป็นเราเองก็เป็นเรื่องที่น่าขำขัน ตราบที่ยังมีความรู้สึกชนิดนี้อยู่ ก็ให้พึงศึกษาว่าสิ่งนี้เป็นหน้าเป็นเรื่องที่น่าขำขัน ถ้าเรายอมรับ ว่ามีเรา ในเหตุการณ์นี้ก็เท่ากับว่า เรากำลังหาเรื่อง ทำตนให้เป็นคนโง่ เล่นกับของไม่มีสาระแก่นสาร มันก็เห็นแต่แบบนี้ พูดอย่างนี้ พูดตามแบบฉบับที่หลวงพ่อผ่านประสบการณ์ตรง ใครเขาว่าอะไรดี ขนาดไหนก็ตาม เขาจะวินิจฉัยวิพากษ์วิจารณ์อะไร ดีน้อยดีมากอย่างไรก็ตาม มันก็ธรรมะอยู่ดีแหละ มันไม่เป็นไปตามปากคนพูด ใจคนคิด ใครจะว่าอะไร ไม่ดี สิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีอย่างไร มันก็ไม่ได้เป็นไปตามปากคนพูดคนคิด คนเราบางทีเราก็วินิจฉัยผิดผิดถูกถูก ผิดเอามากมาก บางคนเห็นเรื่อง ที่ดีว่าไม่ดีก็มี บางคนเห็นเรื่องที่ไม่ดีกลับว่าดีก็มี นี่ก็เรื่องของสัตว์โลก จะเห็นไปตามความรู้สึกของเจ้าของดีไม่ดีนี่พระพุทธเจ้าท่านก็เอามาใช้เหมือนกัน แต่ท่านใช้เป็นสื่ออธิบาย ถึงธรรมชาติใดที่กดถ่วงกดทับ ให้เป็นทุกข์ดิ้นรน กระวนกระวายว่าสิ่งนั้นไม่ดีมีโทษ เพราะเป็นไปเพื่อโทษเพื่อทุกข์ ส่วนสิ่งใด ที่ตรงกันข้าม เป็นไปเพื่อละโทษละทุกข์ สิ่งนั้นเรียกว่าดี ดีไม่ดีของพระพุทธเจ้าจึงเป็น ศัพท์ ที่นำมาเป็นสื่ออธิบาย ถึงเรื่องของอริยสัจ ว่า สิ่งใดที่เกิด ตัวตนคนสัตว์ เกิดตัณหา ราคะโทสะโมหะขึ้นมา อันนำไปสู่ทุกข์ เรียกว่าทุกข์สมุทัย ทุกข์เป็นผลสมุทัยเป็นเหตุสิ่งเหล่านี้ เรียกว่ามีดี นี่ สิ่งใด ที่น้อมไปหาความดับทุกข์ได้ เป็นไปเพื่อคลาย ความกำหนัดยินดีในสังขารทั้งปวงเสียได้ จิตสะอาดบริสุทธิ์ หลุดพ้น เพราะการปฏิบัติ ให้ผ่อนคลาย เรียกว่านิโรธกับมรรค อันนี้เรียกว่าดี ดีไม่ดีพระพุทธเจ้าจึงเอามา เป็นสื่ออธิบายถึงอริยสัจเท่านั้น ไม่ได้ตัดสินเอาตามความรู้สึกของผู้คนทั้งหลาย อะไร ที่เข้ากับเจ้าของได้ตัวเองชอบก็ว่าดีหมด อะไรที่ตนเองไม่ชอบ ไม่ถูกใจ ก็ว่าสิ่งนั้นไม่ดี นี่แหละนะสัตว์โลก วินิจฉัยดีไม่ดีด้วยอำนาจตัณหาของเจ้าของ ผิดผิดถูกถูกไป ท่านผู้รู้ทั้งหลายหาเป็นเช่นนั้นไม่ อะไรที่เกิดเรื่องของอัตตาตัวตนคนสัตว์ เป็นไปเพื่อทุกข์สิ่งนั้นไม่ดี สิ่งใดที่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์สิ่งนั้นจึงได้ชื่อว่าดี ดีใดไม่มีโทษดีนั่นแลได้ชื่อว่าดีเลิศ อันนี้เป็นดีในอริยสัจ ส่วนดีของสัตว์โลกนั้น มีโทษแฝงไว้เสมอ คนที่ไม่รู้เรื่องจิตตภาวนา เมื่อเอ่ยปากว่าดีขึ้นมาครั้งใดก็ล้วนแต่มีโทษแฝงอยู่ในสิ่งนั้นเสมอไป ญาติโยมลองคิดดูสิ เช่นว่าแต่งการแต่งงานดีแล้วเป็นไง ทุกข์ไหม เธอดีเหลือเกิน ฉันชอบชอบตรงไหนชอบผมเธอ ผิวหนังเธอในตาเธอ ความร่ำรวยของเธอ ยศศักดิ์ตำแหน่งของเธอ รูปร่างหน้าตาเธอ ดีมากถูกใจฉันทั้งหมด ดีอันนี้ดีแล้วมีโทษ สังขารไม่เที่ยง ดีนี่ดีเพราะการปรุงแต่ง เป็นดีหลง จึงว่าคนไม่รู้จิตตภาวนา ถ้าพูดว่าดีอะไรขึ้นมาเนี่ยเตรียมตัวเป็นทุกข์ ใครว่าอะไรดีเตรียมตัวไว้เลย ก็เหมือนปลานั่นแหละ มันไปเห็นเหยื่อใช่ไหม มันก็ว่าเหยื่อดี เขาเอาเหยื่อเกี่ยวไว้ที่เบ็ด ปลาไปเห็นเหยื่อ มันก็สำคัญว่าเหยื่อเนี่ยดีก็เลยตรงรี่เข้าไป ฮุบเอาซะ แล้วเป็นไง ทุกคนก็คงจะคิดออกว่า ภาพจากนี้ไปจะเป็นเช่นไร นี่ดีของชาวโลก ดีของคนมีกิเลสตัณหา ดีของคนที่ไม่ภาวนา ไม่รู้จักจิตตภาวนาเนี่ยดีไปเถอะ ระวังให้ดี ดีชนิดนี้ ดีหลอกดีหลอน ดีไม่เที่ยง ดีติดเหยื่อ ฮบเข้าไปแล้วก็ เป็นทุกข์ ดีอย่างนี้มีโทษ ที่หลวงพ่อพูดมาทั้งหมดไม่ใช่ฟังเล่นเฉยๆญาติโยมรู้ไหม หลวงพ่ออยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ย ที่ยังไม่รู้จิตตภาวนานี่ เอาตัวเรานี่แหละ เพราะเราเจ็บมาเท่าไหร่ ร้องไห้มากี่ครั้ง เป็นทุกข์เพราะความโกรธความไม่ชอบใจ คนโน้นคนนี้มาเท่าไหร่ บางคนตอนนี้หัวใจยังกลัดหนองอยู่ มันคิดไป คนนั้นสงสัยไม่ชอบเรา คนโน้นคงไม่ชอบเราหรอก เราจะทำยังไง เราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกัน เกลียดขี้หน้าเขา เขาคงเกลียดขี้หน้าเราเนาะ คิดไป เหมือนกับ ฝีหนองที่อักเสบนั่นแหละ อันนี้หัวใจมันอักเสบ กิเลสเปรียบเหมือนหนอง ที่กำลังกัดกร่อนแผลเนื้อใน ทำให้เป็นแผล เป็นฝีเป็นหนองขึ้นมา คิดอะไรขึ้นมาหัวใจก็บอบช้ำ วุ่นวายไปหมด คนไม่รู้จิตตภาวนาจะเป็นอย่างนี้ ตรงกับใครบ้าง ใครไม่ชอบเรานี่หายไปเลย เสียเวลาเปล่าเราไม่ชอบใครก็หายไปด้วย คำเหล่านี้เป็นคำที่น่าเคารพ หลวงพ่อเคารพมาก ใครไม่ชอบเราก็ตามใจ ไม่อยากจะคิดต่อเพราะไม่มีใครเมื่อมองเข้าไปที่ฟันผุผุ มองเข้าไปที่ฟันผุผุ คนอยู่ที่ไหน ใครไม่ชอบเรา อยากมีเรื่องก็ตามใจ มองหาใครด้วยความเคารพ ไม่มีใคร มีแต่ฟันผุผุ นึกถึงท่าเบ่งก็ได้ ท่าเบ่ง ท่าขับถ่าย คนนี้ไม่ชอบเราคนอยู่ที่ไหนนึกถึงตอนขับถ่ายนี่ รูปรูปมันแตก รูปมันมันบีบคั้นมันทนไม่ได้ มันขับถ่าย อุจจาระปัสสาวะ เหงื่อใครไหลซึมออกมา ขี้มูกขี้หูขี้ตา รูปเอ้ยรูป รูป ใครไม่ชอบเราไม่มีเสียเวลาเปล่า น่าเคารพนะ คนไหนเคารพได้ก็ สบายละ เราไม่ชอบใครก็เหมือนกัน ไม่มี เมื่อไม่มีใครแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะชอบใครไม่ชอบใคร เลิกคิดไปเลยดีกว่าเสียเวลา วุ่นวายหัวใจ นี่ธรรมะ นั่งภาวนาดูโอ้ยไม่มีเพื่อน เพื่อนแล้วที่ยังเข้าใจว่าเป็นเพื่อนนั้นนั่นเข้าใจผิด เข้าใจผิดนะ หลวงพ่อฝึกมาประสบการณ์ตรงเลย ยามใดที่เราเข้าใจว่าเรามีเพื่อนหลวงพ่อจะรู้ว่า เข้าใจผิด ให้ความเคารพต่อธรรมะน้อย อืม เราไม่มีเพื่อน คำว่าเพื่อนเนี่ย คือศัตรูตัวร้ายของข้าพเจ้า ไม่ว่าที่รักหรือที่เกลียดก็ตาม ให้หยุดอยู่แค่ก้อนทุกข์เท่านั้น นี่ หลวงพ่อเอาอย่างนี้แหละ ตอนอยู่ใกล้ชิดจะรู้ดี ปฏิบัติให้ดูเลย หยุดอยู่แค่ก้อนทุกข์นะไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อน ก้อนทุกข์ เพื่อนไม่จริง ไม่คิดว่าจะได้ความสุขจากก้อนทุกข์ไหน เธอเป็นเพื่อนฉันหน่อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่าเบื่อมาก จิตตภาวนามันบอก นั่งภาวนาอยู่ไม่มีเพื่อน หยุดอยู่แค่ก้อนทุกข์เลยเธอ ไม่อยากรู้จัก ไม่ว่าจะเป็น มิตรหรือศัตรูก็ตาม ก่อนทุกข์ถูกสมมติขึ้นมาว่าชื่อ ชื่ออะไร ชื่อกอชื่อขอชื่องอชื่อจอ สมมติกันไป จะสมมติเป็นอะไรก็สมมติไปเถอะก็แค่สมมติ รสชาติของมันเป็นสิ่งที่ น่าขำมาก น่าขำมาก ปรากฏการณ์เหล่านี้ ไม่มีเพื่อน บางทีเราปฏิบัติอย่างนี้นะมันเหมือนหยิ่งนะ คนบางคนก็เรียกร้อง ให้เราต้อง ต้องอะไร ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เพื่ออะไร ก็เพื่อให้มีส่วนมีเศษส่วนที่จะถูกใจเขาบ้าง หลวงพ่อไม่เอาเลย ตัวเองปฏิบัติก่อน แล้วสอนให้คนที่เป็นทุกข์เพราะการเรียกร้องเนี่ยให้เขาได้เข้าใจ อย่างหลวงพ่อเข้าใจบ้าง